สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุสุคนกันครับ
ยางแบบบ่สมบูรณ์มาดูยางแบบบ่สมบูรณ์มา
มื้อนี้มาพ้อกันกับอีกคลิปหนึ่งครับบรรยากาศนั่งรอรถสิออกไปงานมื้อนี้ครับ
ว่าคือจังยังเต็มที่เลย
แต่ว่า เบิ่งว่าเหตุการณ์ การที่นั่งรถนั้นสิมีผู้เป็นบ้าเป็นป่วง ไปเบิ่งกันครับ
เอาอัน ไอ้ลุงรถเจ้ามีอันบ่ รถเจ้าอะไร
จักอะไร
ลำลำลำ
อ่ะอีฟ อะไร โอ้สู แล้วมันยุ่งกับผู้ใดมา
กูอยากบอกเขามีอะไรแต่กูไม่กล้าว่าแล้ว
ไม่อย่างที่ได้ยางขาหลังสิ มึงยังปกติกูได้หรอ
โรคเก้า <laughs> น้องทรายเป็นโรคเก้าบ่เนี่ย ลาสวัสดีช่องไอ้ลาน้องเม็ดทราย
ใส่แว่นตาน้ำตอนถอดแว่นตาออก
กินหอยบ่อีหลากินหอยผิดอันหอยเชอรี่ติบ่ได้แกะ
เออไม่ได้แก้ตาออกไหมไอ้
ตามันออกติ
เออใกล้ๆกล้องนู้นใกล้ๆกล้องนู้นเบิ้งกล้องใกล้ๆนู้นเป็นไง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ว่าแล้วว่าหอยเชอรี่
บอกบ่แม่นบ่แม่นหอเชอรี่เด้อบอกว่าอย่าบีบเสียนให้กู
เป็นหยังล่ะ <laughs> บ่ได้บีบเส้นให้เนี่ย
เจ้าละ
<laughs> ว่ากันเอาดึงเส้นมันเค็งๆเส้นนั้นมันเป็นเส้นนี้ เส้นนั้นมันเค็งทรงเค็งๆซะเนี่ย
เอาละกูก็เลยบ่ได้งามกับมูเสีย
เออบริโลเนี่ย
ได้เป็นแต่ตัวตลกเขา
บริโลรับทุกอย่าง
สวัสดีช่องไอ้นะ
สวัสดีค่ะ ช่องอ้าย
น้องช่องไอ้น้องอวบอิ่ม
อีโบเคค่ะ
โซสุมิตา
บ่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 แบบซีอ้อยสุดในโลกด้วย
ใช่ บอกว่าเป็น
มันยังเมานะ
เบิ่งเบิ่งอีฟอย่างคำคำว่าอีฟโอเคแต่ปอยอ้อย
อีฟโอ
เอาอิบจะลองมาจังไรด้วยล่ะ
เอาอีฟ
แบบแบบแบบไอ้ซ้ายนั่นนะ
อีฟ
บอกว่าได้ค่ะมันว่าได้นั่นน่ะ
เอาน้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวว่า
เอาอีฟ
เอาลอง
เอ๊ะ ไม่สอนหยังดอก
<laughs>
มึงเคยสอนอะไรดีๆกูจักเทีย
ต่อยมันออกเพลงแบบๆต่อยมันออกเพลงแบบ
มาอยู่ในกูได้อีหยัง
บ่เคยสอนเรื่องดีๆเลย
น้องอิฟสุมิตา
แซ่บไปแบบ
ๆฮะ
อาจารย์ชินจังครับอาจารย์ชินจังกำลัง กินข้าวครับนี่ครับง่ายผักเห็นเห็นผักเป็นยังไงเก็บเก็บเลาะข้าง นี่ผักก็กินเลาะข้างครับเด็ดนี่เลยครับผักส้มเสียว นี่นะครับ ผักส้มเสียว นี่นะครับกินเลย
คนเจียวไปสั่นไป
ฮะ
คนเจียว
คนเจียวอย่าง
อ่ะผมพาไปกิน
ครับผม
โอ้ปกติงามไหม
เราก็เสร็จกินได้ได้ล่ะกินได้กินได้ไอ้นี่เป็นผักเป็นยังได้เลยนะ
ได้เงี้ยวหดบ่
บ่มีได้บ่ได้ย่อดอก กินน้ำอันนี้บ่อีหลีกินได้อีหลี
ไอ้สันบ่ได้เงี้ยวมีแต่นั้นเงี้ยว
ฮะตายห่าแล้วของกูไปเข้าปากแล้ว
บรรยากาศที่ว่า ก่อนออกบ้านฮอดสำนักงานก็สิพากันประมาณนี้ครับ พี่น้อง
เอากระเป๋าให้แน่
ฝากพี่น้องสุขุนสุคนนะครับ เด้อที่เอ่อ
มันต้องหมักแม่มันนะแซ่บอ่ะ
ได้เบิ่งคลิปแล้วก็
แซ่บอ่ะ
ฝากกดติดตาม
นี่การพอดันหันกล้องหาของท้าย
ครับ ฝากกดติดตาม เบิ่งบ่มีหยังครับ มีคลิปเฮฮาฮากัน วันนี้ได้อาจารย์ อันกึมครับมาซอย
โอ้ซื้อเหมือนแต่เอาไม้ต้องเสีย
<laughs> แล้ว นี่ผมปั้นมากับมือครับน้องคนนี้ครับ เพราะว่าตะกี้เล่นบ่เป็นครับ ตะกี้ได้แต่ดีดกีตาร์โปร่งนำบ้านวันนี้ผมเลยเอามาสอนดีดครับนี่นี่เดี๋ยวผมฝึกมากับมือครับน้องคนนี้ครับน้องจำหรือว่าน้องกึมครับฉายาเขา <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ใครแน่ครับวันนี้ขาดไปห้าหกเส้นครับ <laughs> เฮ้ยเสียงเพลงตดปะ เฮ้ยเสียงเพลงตด ฮะ
โ
เพลงตดเมื่อกี้นะ
ฉันโตตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ปาดเสถียรหอด
โอ้ยอีห่างเงื้อดอกตองแปด
บ้าอีดอก
เป็นเอฟเฟกต์ไอเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
ดอกนี่ซ่อน
ปาดตดเสถียรไปหอด
ปาดกลัวมันชอช้างบุทูรุ่นไหม คือสะเทือนไงใช่ปะ
มื้อนี้ต้องทำรายได้ให้ฮอด เจ็ดแปดพันดอลลาร์เด้อ
เราดูว่าแบบนี้แล้วบ่ได้อะ
ได้อยู่เดี๋ยวลงอักขระให้ไหม จากนั้นทำยังครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ว่างไหมครับ
จะได้มื้อนี้เช้านี้สดชื่นปะ
โอ้ทำไม
เมื่อคืนนี้เสมียฮอดเก็บว่าว่ามาฮอดบ้าน
บ่ได้ฮอดแล้วครับ จอดจอดสองเที่ยพี่น้องเอ้ยเอาหมวกกันน็อกโยนเลยมันไปบ่ได้อะ
จอด <laughs> จอดข้างทางอ่ะ
มันวินเออวินแบบรถรถลอยอ่ะ
เซ่ดีไว้ว่าส่งเจ้า
โอ้
มันเป็นบ่ได้กินหลายครับ แต่ว่า แต่ว่าอันกินยาช่วงนั้นเราวินยา
วินเมาไง
เป็นงอไงครับท้องมันว่าง บ่เคยเป็นที่พี่น้อง
ยังมาถึง
สายสายปิดคลิปไปอ่ะนะ
นี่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 บ่ได้ได้แล้วนี่นี่
เอา ปิดอาจจะไม่ได้ละโอ้อิบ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 
นี่นี่นี่ อีบไรหนีเนาะ
ปิดคลิปอาจจะไม่ละ
อีบไรหนีอย่าไปอย่าไปบ่อยวะ
ปิดอาจมานะ
ปิดเถอะค่ะช่องเนี่ย ปิดซะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยกูดีๆเนี่ยสู นี่ครับ
อ๋อปิดให้ได้ปิดให้ได้ช่องเนี่ย
ปิดปิดไอ้ละปิดไอ้นะ ว่ามีเสียงโอ้ นั้นปิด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 ช่องอันถ้าน้อยมันปิดนะปิดนะปิด
อืมบ่บ่ได้ละรายจ่ายนำ
โอ้
ได้ได้
ได้ได้นำ
ละลายใจ
ไอ้สันไหนเราใจขาดสนะ เดี๋ยวชีวิตบาทได้เดี๋ยวชีวิตบาท
เดี๋ยวเสียบัตร ครับ
สวัสดีครับ
เอาโต้งคร
ช่อังโต้งดำซิ่งหยุดไว้ก่อนนะครับเด้อ
บ ช่วงนี้
<laughs> หยุดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
เดี๋ยวว่ากันครับ เอาช่องตาลเลย
ฝากฝากด้วยช่องช่องช่องยังไงสันเลย
เอาช่องอสันชช้างมิวสิก
ครับฝากด้วยช่องนี้นะครับเป็นคนติดตามได้สองหมื่นหลายๆครับเอ้ยเร็วๆ
เออ <laughs>
กด subscribe ด้วยครับเด้อ
ช่องตาลเด้
ช่องร้อนตานอยู่ในช่วงกักตัวครับ
นานอยู่นานอยู่
<laughs> นานอยู่ครับนานอยู่ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้พี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปว่าเหตุการณ์เป็นยังไงมีแต่คลิป ฮาๆครับช่วงนี้ก็เสยผมไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>